สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลรถ Lamborghini Urus นะครับซึ่งถ้าคนไหนเคยดูคลิปที่ผมรีวิวเมื่อปี 2017 นะครับคันนั้น Lamborghini Urus ยังเป็น concept car อยู่นะตอนนี้นะครับเป็นรถที่นำมา ขายในชีวิตจริงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเจ้า Lamborghini Urus เนาะตอนนั้นที่ผมรีวิวยังเป็น concept car อยู่เลยนะครับคันสีแดงผมจำได้นะครับ ตอนนี้ ทำวางขายจำหน่ายจริงแล้วซึ่งผมก็เคยเห็นคันจริงแล้วนะครับในงาน มอเตอร์โชว์ 2018 มั้งหรือ Motor Expo 10 ปี 18 นี่แหละผมจำไม่ได้แล้วนะครับ โอเคเราลองมาดูรายละเอียดของตัว packaging กันเลยละกันนะครับ ตัว packaging เนี่ยก็นะครับก็จะมีเขียนว่าคำว่า HotWheels เนาะ เขียน 213/250 นะครับ 1/10 เนาะแล้วก็เขียนว่า17 17 ก็คือปี 2017 นะครับ 2017 Lamborghini Urus นะครับแล้วก็เขียนว่า HotWheels Exotic นะครับ นี่เนาะแล้วก็มีรูปตัวรถของ Lambo มีรูปตัวรถ Lamborghini Urus เนาะ ด้านหลังนะครับก็เป็นอย่างนี้ นะ ผลิตวันที่ 15 เดือน 9 ปี 63ผลิตวันเกิดผมอีกแล้ว <laughs> นะครับผมเกิดวันนี้นะ 25 เดือน 9 เนี่ยนะครับ โอเคแกะกันเลย โอเคนะครับ ดูรายละเอียดด้านหน้ารถกันเลยแล้วกันเนาะ ด้านหน้านะครับก็จะมีโลโก้ Lamborghini นะครับรายละเอียดของไฟนะแล้วก็กระจังหน้านะครับ ด้านข้างก็เป็นอย่างนี้เนาะ นี่เนาะด้านข้างนะครับก็มีรายละเอียดของแม็กนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีเขียนโลโก้ Lamborghini เนาะรายละเอียดของไฟนะครับแล้วก็เขียนว่า Urus เนาะ โฟกัสไหมกล้อง นี่นะครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งเนาะ ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับเขียนว่า 2017 Lamborghini Urus เนาะ นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับไปละ bye bye see you again next time.